เล่านะ
อืม
อืม
นั่นแหละเขาเรียกว่าบักผีปอบ
อันนี้เขาเรียกปอบ
เวลามึงเศร้าผีมึงจะมาปอบมึงไงเนี่ย
บักผีมาปอบ
อืม
บักกีตาร์แปลว่าผู้หญิงอืม
แล้วถ้ายามเหงายามเศร้าต้องทำไงอ่ะ
อืม
ก็ให้ผีปอบมาปอบ
มัวมัน มัวมัน บอกว่ามัว
ไปอีกแล้ว
นี่ราคา1,177 บาทเอเชีย
ว่างอยู่แล้วบานนั่นนะ
เดี๋ยวบาทก็
1,100
เหรอ
ครับ 4 โมงเช้า
เดี๋ยวม่วง
มึงนั่งดูเฉยไหมกินข้าว
เออ ซ้อมตาลุดเดียว
ซ่อมตาหลุดแล้วแหละ เดี๋ยวบ่อยมุดซ่อมเลยเนี่ย
ตอนนี้
นะมุดนะ
ถึงเลย
บอกยกทางเดียวเราไม่มีรีบ
เออ
ถึง4 โมง
ตามรีบมั้ง
เออ
ถ้าเราไปหอดพุ่น3 โมงเช้า
กล้าไหมมุด
อ้าวบ๊ายบาย
ชั่วโมงนึง
กล้าไหม
ให้กินข้าวก่อนไหมจ๊ะ
หอดพอชั่วโมงนึงถ้าเราไปเช็คอินหนาเขาเถอะ
เออโอเคกินข้าวกัน จะได้บายใจทั้งสองฝ่าย
นี่ไอ้มุด ทำไมเป็นคนนี้ไอ้มุด
ตาพี่เทนไปไหนนี่จ๊ะ
มี7 โมงก็มีนะ
ละเกียว
ไม่เหรอ มึงไม่ไปเรียกมันนะ
ผมหาช่วยตาแล้วจ้ะ
เหรอ
อะไรบินตรง
เนี่ยเห็นอ่ะ
ถูกคอตายแล้วมั้ง
เปลี่ยนเครื่องหนึ่งครั้ง
เดี๋ยวไปอยู่กับทหารบ้านแล้ว
เขาจะยองสมมติว่าจองมันเอง
อ๋อไปกับหมูซะ
อ๋อ
ไปยิงแล้ว
นี่
ใช่
ก็ทีนี้เมลตัวนี้ใส่เมล ตัวนี้ใส่อีเมลใส่เดียวใส่เฟซบุ๊กนี่ใส่
แล้วมึงกินอะไรมึงต้องจ้อง
เพื่อ
จ้องจ้องอะไรมึงจะจ้องทำไมวะ
ไกอยู่บ้านนี่พี่นะ
ให้เขาเลยเขาให้ใส่
กับข้าวโรงเลี้ยงนั่นแหละมึงเป็นคนหาอะไรหรอ
ไกอยู่นี่พี่นะ
แล้วก็ขอใส่
วัดไหนเราไปได้แต่วักดอง
แล้วก็ แต่ว่าตัวนี้
บวบ น้ำมัน
กรอกรายละเอียด
หมู่บุ้งนี่ไม่ธรรมดาจริงไง
ก็อยากมาให้กรอกซื้อ
มึงคิดว่าเป็นคนธรรมดาที่ไหนหมู่บูมเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ย
อีเมล
ในได้มุมบุ้มเก็ตวะแต่งแล้ว
อีเมลว่ามี
มึงรู้ยังเมียแกคลอดลูกอะ
ไม่รู้เลย
อืม คลอดเมื่อคืน
แมว แมวไหม
อืม
มีหมูตั้งข้อแล้ว
อ่าอ่า
ฮะ
ลง
หมูตั้งทำไว้แล้วก็ให้หมูเลี้ยงไว้
อ่าอ่าเอาเร็ว
อะไรวะ
ตกลงเมียใครเนี่ยวะ
ไม่มีคนรับ ไม่มีใครรับเลย
มีหมูตั้งทำหมูตั้งอยู่ก่อนนะ
ใช่เหรอ
ก่อนจะย้าย
พี่ออกจากบ้านนี้นานแล้วนะ
ออกปุ๊บมันก็ท้องปั๊บเลยนะ
อืม
พอท้องแล้วทิ้งในหมู่ดังเหรอ
อืม
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ก็เป็นของน้องเลย
เดี๋ยวว่าพี่ทำมาก่อนแล้ว
อืม
โยนกันไปโยนกันมาไม่มีใครรับผิดชอบ
จะรับเอง
พี่ทำมาก่อนเบื่อ
จ่ายรับเอง
จ่ามุดนุ่น
จ่าเป็นพ่อบุญธรรมอยู่
ดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยกุ้งลังกุ้งลังอยู่ พาไปทัวร์อยู่ลังนี่ ลังพัสดุ
ขึ้น
ทีหนึ่ง
ขึ้นไปอยู่แล้วออกไม่ได้ลังพามันหล่นตบลงมา
ทีหนึ่งเที่ยงคืนตรึงเลย ตกใจหมด จ่าบอกว่าบรรยากาศเป็นบรรยากาศสูงๆเลย ขึ้นลัง
บอกคือจังเคยเห็นเนาะตั้ง
ก็บอกแล้ว บ่เคยเฮ็ดแต่เบิ่งเคยเบิ่ง
อืม
มีกันเนี้ยอยู่วันกำนี้รู้ไหม ดู
อะไรนะ
นี่ยัง
มึงอะกามยังไม่ใหญ่ให้หมดจะจ่ามีวิธีไม่ต้องกินข้าวเหนียวก็ได้
อืมไม่
ตบทีเดียวกามใหญ่เลยกามหลุดด้วย
เสริมอีก
อืม
เสริมตามอีก
มันแค่เกี่ยวไปกับอ๋อ มันจะพลังกำมั้ง
ดีแล้วนะที่มึงใช้พลังกรรมมาก เอาจริง
แล้วเปิดกาม บ้ากาม
บ้า ว่าแล้ว
มันจะได้ตรงกันข้ามไงมุด
หน้าตาก็ให้
แต่กรรมเล็กนี่บ้ากรรมมากกว่าคน
มากำน้อย
คนที่ว่ากรรมใหญ่ๆนี่มันจะบ้ากรรมน้อย
จริง
จริง
ไม่จริง
เพราะมันมีกรรมอยู่เลย
คนเราเกิดมาก็มีกรรมทุกคนนั่นแหละ
อืม
มาจากไหน
กามที่
กูได้ยินไหมทำไม
ทิ้งดีกว่า
ทำไม
เขาว่ากูก็จงกดปลุกให้ห่างจากตัวบ้าน
เกี่ยวอะไรกับหางกระจงวะ
เหนื่อยกันเนี่ยนะเกี่ยวกันเนี่ยนี่
อืม ใครเปิดสารใครพงแล้ว รึง เอาจัว
มันมากินข้าวเช้า
มา
มันได้เอ็ด
จัวได้อีกแล้ว
จกเลยนะ
วายุ่มถ่ายตัวตรงตัว
มึงหยอกกันไปมันแล้วแก้วน้ำกูหล่นนะกูเตะกูนะ
แบบเราผิดชอบรวมกัน เราทำได้มันเลยกันเราทำเรื่องคนอื่นเราผิดชอบกันนี่สุดยอด
กูเตะตาหลุดทั้งคู่เลยฮะเดี๋ยวเหมียวเหมียวคลอดลูกแล้วครับ กี่ตัววะบวม
เนี่ยด่าไปเลย
ฮะ
จับไม่เห็น
คลอดลูกแล้วเมื่อคืน
ลอง
อย่าหืออย่าหือ มันมีอาหารเม็ดแล้ว <laughs> มันไม่ควรแล้ว เมื่อเช้าวางไว้มันไปลักกินไหมไปลักเปิดกินไหม
เราจะวางไว้มันไปลักกินไหม
เปิดกินเอง
เดี๋ยวกูเตะมุดแต่ว่าเนี่ย มันไปเปิดกินเอง
กินอย่างมันคืออ้วน
อะไร
แกเนาะ
ฮะ
มึงไม่แกนะ
หมูไม่แก้เค้น
ต่อไป
หางกระจงคนปูห่างจากตัวบ้าน
กินแล้วจึงแก้เค้น
หมด
ครับ
หางกระจงคนปูห่างจากตัวบ้าน
ตอนบันปืนดีแล้วกันเนี่ย
ทุกอย่างจบทันที
อืม ยังปลาหมึกเขาไม่มีหนวดขายเลยพี่
ไปหมดแล้ว
ก็ไอ้พวกบ้านี่มันเล่นกินแต่หนวดมันไม่กินหนวด
หมดไปแล้ว
ยังว่าซื้อมาได้แต่ตัว เอาเลยกินมากก็ไม่ดี
เราอย่า
ปวดกราม
บอกแล้ว ใส่พลังกรรมมา
ขืนเคี้ยวไปมากกว่านี้เดี๋ยว น่าว่าได้ขับรถลาดตระเวนเลยไปนู่นเลย
บ้ากรรม
เป็นนวดกล้ามเหรอ
เออ จับ
ไปไกลกามก่อน
แล้วมันก็สุดยอดนะกินปลาหมึกไอ้ทอดกับข้าวเหนียวทอดนะ อะไร
ปีนะปีนะ เจ็บวันเลยเจ็บวันทั้งปี นอกบ้านเลยไม่เจ็บ
มันยังไม่หายเหรอ
ปกติเอ้ยเจ็บต้องปีแต่วันไหนไม่เจ็บมันปกติ
เริ่มมาเยอะ เริ่มมาเยอะ
อ๋อ
พอวันของมันเนี่ยมันจะอยู่
มันเป็นของอาการของอะไร
พอวันมัน ไม่ใช่วันมันของมันเนี่ย
ทั้งวันเลย
เวลาเพื่อนก็เปลี่ยนเลยนะ มันเอา นั่นแหละ เร็ว
ไม่ได้เวลาคนเราไม่หาแค่เหยียบลำ
ทำมือได้อกหัก ซึมยังใจตายผ่าน
เออ
ก็เห็นเนาะ นางบอกเรื่องโลกเป็นของกูเดียว นั่งถือว่าเอาอย่างเรา
อกหักทุกครัวเลยว่าไอ้เทนก็อยู่ ยังมีเทนทั้งคนอยู่หมด
อกหักก็
แต่ว่าไอ้ก็ยุ่งกันนะอยู่แต่ห้องนั่นแหละไอ้นี่ก็เก๊กนั่งหาหนังเบิ้ง เล่นเกมเลย
หาหนังดูเล่นเกม
สรุปด้วยดูไม่ได้เลยไหมตั้งเรื่องนั้น
อ๋อเบิ้งไม่ได้ปะ
เอาแล้วกูให้มึงเปิดได้ดูว่าเปิดไม่ได้ก็ไม่ดู
ถ้าวันไหนไอ้มุดไม่ได้ยินเสียงหมูตั้งเนี่ยมันจะเริ่มมาแล้ว มาเลย องไอ้เลาะมาเลย
จะซักห้องนี้เข้าไป
ทำไม
ไม่ว่า
ไปไหน
อยู่น้ำอ่างมันเหมือนมัน
โอ้
มึงคุยกับมันรู้เรื่องอยู่ดัง
รู้เรื่องเบอร์พี่ นี่ มันก็คุยกับพวกไอ้ล่อพวกนี้ กับไอ้ยาวเนี่ยไอ้แวงลุง
พอมันแรงอยู่ดังปัวเลยไม่แรงแบบหนูนึง ไม่ได้ไปแล้ว
ผมก็ได้พูดแก่สำเนียงเยอะเลยใช่ไหมล่ะเหรอใช่ไหมล่ะ รู้เลย บางครั้งฟังไม่รู้เรื่องปวดประสาทที่ไหน
พอแรง แรงมาตาไทยเงียบกริบ แต่เราก็ไม่แรงกันมาตาไทย
โอเคนะครับขอจบการถ่ายทำไว้แค่นี้ครับ ชีวิตทหารชายแดนใต้ครับครัวลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่ครับ
แต่มันเงียบ
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
พอเราจริงๆเราก็อยากมีเพื่อนคุยเปิดพักกันเลยเฮ้ยล่ะเจ้าเนี่ยมันคุยกันสองคน คุยกันกูวะ